สวัสดีค่ะทุกคนช่อง neiy channel นะคะ วันนี้เนยอยากกินหมูกรอบ เนยศึกษาใน YouTube มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะหมูกรอบเนี่ย ว่าเขาทำยังไงบ้างมีขั้นตอนยังไงบ้าง แต่ว่าเราก็อาจจะไม่ทำตามขั้นตอนเขาขนาดนั้นเราก็ทำเป็นบ้านๆของเรากินเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นหมูกรอบ หรือว่าจะเป็นหมูอะไรกินได้ไหมแต่เราก็กินเองเนาะไม่ให้ใครกินกับเราวันนี้ เราจะลองทำดูก่อน ลองดู <laughs> ว่ามันจะออกมาเป็นหมูกรอบหรือว่าหมูอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเราจะทำตามขั้นตอนของเลยแบบเออไม่ไม่ไม่ตาม YouTube ไม่ตามขั้นตอนของเขา เป๊ะเป๊ะเป๊ะขนาดนั้นเราจะทำแบบก็คือเราเพิ่งหัดทำครั้งแรกแล้วก็ ทำตามขั้นตอนของเราแค่นั้น เอาแบบที่เราสะดวกอะค่ะ มาดูกัน <laughs> ว่ามันจะออกมายังไง ทุกคนคะเราล้างหมูกรอบหมูหมูสามชั้นเนาะเออล้างก่อนนะคะ ล้างหมูสามชั้นให้สะอาดก่อน อันนี้นะคะหมูสามชั้นชิ้นหนึ่ง ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพิ่งไปซื้อจากตลาดมา เมื่อได้หมดแล้วนะคะ แล้วเขาให้เราเอา เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ จิ้มจิ้มตรงเนื้อหมูไอ้จิ้มตรงหนังหมูอะ จิ้มให้มันเป็นรูอะค่ะ จิ้มจิ้มจิ้ม ใช้เป็น เอ่อ มีดปลายแหลม แต่ว่าแบบนี้มันจิ้มยากนะคะ จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย เดือดแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าทุกคนเห็นฟองมันไหมคะ เนี่ยฟองมันเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะมันเหรอ อืมเยอะมากเลยอะ ลดอุณหภูมิลงหน่อยอืม ทุกคนดูมันสิ มันมันที่ออกจาก อ๋อ เยอะมากเลยค่ะ สำหรับบางคนที่แบบอืม ลดน้ำหนักนะคะก็ มันเยอะมากเลย เราช้อนออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอ ให้สุกสักครู่นะคะ โอ้ ทำยากจังเลยอ่ะ ก็ไม่รู้จะเป็นหมูกรอบไหมนะคะ ลองดูก่อน อันนี้เราเอาหมูกรอบออกมาแล้วนะคะทุกคน แต่ว่า เอ่อ เราจะมาจิ้ม มาจิ้ม เอาไม่ปลายแหลม ปลายแหลมจิ้มอะค่ะ จิ้มก่อนที่จะ เอาไปหมักเนาะ การหมักก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ใส่เป็น เอ่อ รสดีเหรอ รสดี แล้วก็เป็น น้ำปลา ผงชูรสบางคน ชอบกินก็ใส่นะคะ แต่ว่าเนยจะใส่เป็นรสดีนะคะ แล้วก็เป็น เป็น น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็จะหั่น อันนี้เราจิ้มให้มัน เอ่อ เวลาเราจะไปอบด้วยหม้อลมร้อนนะคะ มันจะไม่กระเด็นมาก เหมือนระบายอ่ะ เขาว่างกันงั้นนะ เราก็ทำตาม YouTube อะค่ะ แต่ลัดขั้นตอนนะคะ <laughs> ลัดแบบ ทำเหมือนบ้านๆของเราเองอะ ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวจะหั่นนะคะ เป็นชิ้น เพื่อไปทอด ลองดูกันนะคะ ทุกคน ได้เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นเล็กๆ พอดีคำเราอะเพราะว่าเนื้อหมูมันจะแบบ มันมีหมูสามชั้นเยอะมาก มันน่าจะมันมากอะค่ะ ก็เลยหั่นชิ้นเล็กๆ พอดีคำนะคะ ไม่เหมือนคนอื่นเขาเอาง่ายๆ ทำให้มันแตกต่าง เพราะว่าเราทำแบบง่ายๆ บ้านๆของเราเอง แล้วก็ปรุงรสด้วยนะคะ เป็น เอ่อ ผงชูรสก็ได้นะคะ ในใส่นิดหน่อย แล้วก็จะมี รสดี ใส่เป็นน้ำปลานะคะ แล้วก็จะเป็น เกลือนิดหน่อย อันนี้ใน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 หมักก่อนนะคะ ในหมักสักประมาณ สิบนาทีนะคะ หมัก หมักไว้ก่อน แล้วเราจะไปเข้าหม้ออบลมร้อนนะคะ เนี่ย ลองดูว่ามันจะเป็นหมูกรอบหรือเปล่านะคะ ทำยากจังเลยอะ กว่าจะได้กินนะคะ ลองดูนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ทำหมูกรอบ ลองดูมันจะออกมาเป็นหมูกรอบไหมนะคะ ทุกคนเราจะมาเอา หมูนะคะ ใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ ทำตามสไตล์ของเรานี่แหละ ที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะคะ ลองดูมันจะเป็นหมูกรอบไหม อันนี้นะคะ วางแยกๆกันนะคะ เพื่อให้มันสุกง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เป็นแบบเนยทำเองนะคะ แบบไม่ไม่ค่อยได้จะตาม ที่คนอื่นเขาทำสักเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนเขาต้องใส่น้ำส้มสายชู เพื่อให้หมูมันนุ่ม แต่เนยไม่ได้ใส่นะคะ ลองดูว่าเออทำตามสไตล์เรานี่แหละ มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ โอเคได้แล้ว เออ เนยจะเอาสักประมาณสิบสอง สิบห้านาทีนะคะทุกคนลองดูก่อน สิบห้านาทีแล้วค่อยดูว่ามัน มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน สิบห้านาทีแล้วนะคะทุกคนเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ย มันเป็นหมูกรอบนะคะทุกคนมันได้นะคะ <coughs> แต่ว่ามันก็ยัง อ๋อบาง เราต้องกลับด้านมัน ก็เราต้องมากลับ มันได้หมูกรอบนะคะแต่ว่า บาง อีกฝั่งหนึ่งมันก็ยัง เป็นขาวๆอยู่เลยอะค่ะ มันก็ยังได้เป็นหมูกรอบอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต่อเวลาสักประมาณอีก กี่นาทีดี แต่มันก็กรอบแล้วนะเนี่ย มันก็ได้เป็นหมูกรอบแล้วนะ เราจะต่ออีกสักกี่นาทีดีนะ ต่ออีกห้านาทีดีกว่านะคะทุกคน อ๋อ มันก็เป็นหมูกรอบนะคะ แต่ว่าก็คือมันออกคล้ายๆหมู คั่วเกลือหรือเปล่า แต่มันก็ได้นะคะทุกคนได้ได้ เดี๋ยวลองกลับ กลับฝั่งแล้วต่อเวลาอีกห้านาที ลองดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง คน ได้แล้วนะคะ อันนี้คือกรอบจริงๆละ เฮ้ยมันกรอบจริงค่ะทุกคนค่ะ เออ เราก็ทำเป็นนะเนี่ย ถึงแม้จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลักษณะบ้านๆของเราเลยเนยจะซับน้ำมันออกนะ เพราะว่ามันมันมันมากอะค่ะ น้ำมันแบบกองอยู่ ข้างใต้เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ โอ้ยมันเป็นหมูกรอบนะคะ อย่างน้อยเราก็ทำเป็นนะคะ ถึงแม้จะทำแบบไม่ถูกขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ย ตามที่คนอื่นเขาทำนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นหมูกรอบนะคะทุกคน กินได้เหมือนกัน กินได้เหมือนกันค่ะทุกคน จากหมูชิ้นโตๆเนี่ยได้แค่นี้เองค่ะ เราจะซับน้ำมันก่อนนะคะ เพราะว่ามัน อืม โอ้โห โอ้โห น้ำมันเยอะมากค่ะทุกคน อยู่ตรงข้างใต้นะคะ เยอะมากเลย โห ทุกคนดูน้ำมันสิคะ นี่คือน้ำมันนะคะ น้ำมันแบบเยอะมากค่ะ นี่ขนาดเราต้มแล้วนะคะ ต้มหมูแล้วนะคะ ต้มหมูเสร็จ โอ้โห ทุกคนดูน้ำมันสิ เนี่ยค่ะ เนี่ย ดูน้ำมันก่อนค่ะ ใส่ถ้วยคงได้ประมาณ คงได้ประมาณถ้วย ถ้วยเล็กๆถ้วยนึงอะค่ะ เนี่ย ทุกคนดู สำหรับคนรักษาสุขภาพนะคะ ถ้าเราใช้หม้อทอด หม้อทอดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเซฟเรื่อง เอ่อ ไม่ให้เรากินน้ำมันพวกนี้เข้าไป โอ้ทุกคน มันได้เป็นหมูกรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากรอบไหม ทุกคน เราได้มาแล้วหมูกรอบ มันกรอบมากค่ะทุกคน อืม อืม มันกรอบค่ะทุกคน ไอ้ตรงที่เป็นหนังๆมันอะกรอบมาก แล้วก็ อาจจะเค็มไปนิดนึง <laughs> แต่ว่าเลยใส่รสดี ใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำปลาด้วย ก็เลยเค็มไปหน่อยค่ะ แต่ว่า โดยรวมแล้วถือว่าโอเค ทำครั้งแรกนะคะ อืม เราก็ทำเป็นนะ เออ กินได้ด้วยนะคะ ถ้ากินกับข้าวนี่พอดีเลยค่ะ ฝากติดตามช่อง neiy channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ